สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับ อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ ตูมารุตช่องตูเกนโซกูนั่นเอง วันนี้มีข่าวของยาวัคซีนที่เขาบอกว่าได้ผล หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวที่เราทุกคนรอคอยตัวยาชนิดนี้นะครับ เพราะมีหลายบริษัทที่ผลิตวัคซีนป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งอย่างที่ทราบเดี๋ยวได้ผลและไม่ได้ผลถึงกับเสียชีวิตก็มีนะครับซึ่งความหวังเดียวของทั่วโลกและประเทศไทยก็คือวัคซีนตัวนี้นี่เอง หรือจะมีตัวอื่นออกมาอีก ผมว่าต้องมีแน่นอน ก่อนที่จะไปตามรายละเอียดของข่าว อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่พี่น้องทุกท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆสาระบันเทิงและข่าวดีๆข่าวเด็ดข่าวดังนะครับ และข่าวนี้ก็เช่นกันนะครับ เป็นข่าวด่วนอย่างที่เกริ่นไปแล้วว่า วัคซีนได้ผลถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ โดยบริษัท Johnson and Johnson ผมไม่รู้ว่าเป็นบริษัทเดียวกับอุปกรณ์ Johnson Johnson ที่เราคุ้นเคยกันดีหรือไม่นะครับ เผยว่าวัคซีนต้านโควิดได้ผลโดยรวม หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ยังรับมือได้ไม่ดีต่อไวรัสกลายพันธุ์ หมายความว่าถ้าไวรัสตัวเนี้ยเขายังรับมือได้ แต่ถ้าเราช้าไปมันกลายพันธุ์ มันก็จะเปลี่ยนเป็นไวรัสตัวอื่นนะครับ ก็ต้องใช้ตัววัคซีนตัวอื่นเช่นกันนะครับ เมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม สำนักข่าว เอ เอฟ พี รายงานว่าบริษัท Johnson and Johnson หรือบริษัท เจ แอนด์ เจ นั่นเอง ผู้ประกอบอุตสาหกรรมยา เครื่องมือแพทย์ และสินค้าอุปโภคบริโภค รายใหญ่ของสหรัฐอเมริกา เปิดเผยว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมานะครับ ถึงผลการทดลองวัคซีนป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ทางบริษัทพัฒนาขึ้น พบว่าวัคซีนตัวนี้ที่ใช้เพียงหนึ่งโดสเท่านั้นนะครับ มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการยับยั้งป้องกันไวรัสโควิดที่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ในการทำการทดลองทางคลินิกในสหรัฐอเมริกา แต่พบว่าประสิทธิผลของวัคซีนตัวนี้ลดลงอยู่ที่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อประเมินประสิทธิผลโดยรวมจากการทดลองทางคลินิกใน สาม ทวีป และการป้องกันกับไวรัสโควิดที่กลายพันธุ์นั่นเองนะครับ ในการทดลองวัคซีนของ เจ แอนด์ เจ ที่ใช้อาสาสมัครเกือบ สี่หมื่นสี่พัน คนด้วยกัน พบว่าวัคซีนมีประสิทธิผลในการต่อต้านเชื้อไวรัสทั้งในผู้ป่วยที่มีอาการอ่อนๆ ปานกลาง และมีอาการรุนแรง ซึ่งได้ผลสูงถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ในการทำการทดลองในประเทศสหรัฐอเมริกา แต่ได้ผลลดลงเหลือ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในการทดลองในประเทศแอฟริกาใต้ที่พบการกลายพันธุ์ของไวรัสนั่นเอง ส่วนในลาตินอเมริกานะครับ ได้ผล หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ซึ่งนายอเล็กซ์ เกอร์สกี้ ซี อี โอ ของ เจ แอนด์ เอ กล่าวว่าเราภูมิใจที่ได้บรรลุหลักไมล์สำคัญและพันธกิจของเราในการรับมือกับวิกฤตสาธารณสุขของโลกที่ยังดำเนินต่อไปด้วยความเร่งด่วนเพื่อทุกคนและทุกๆที่ ส่วนด้านนางเจนชากี้โฆษกทำเนียบรัฐบาลหรือทำเนียบขาวนั่นเองนะครับกล่าวว่าประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐ ได้รับทราบข้อมูลนี้และสำนักงานอาหารและยาวงเล็บนะครับ เอฟ ดี เอ ของสหรัฐจะทำการประเมินในข้อมูลนี้ต่อไปอีกเช่นกันครับในขณะที่ เจ แอนด์ เจ ระบุว่าจะยื่นขอความเห็นชอบจาก เอฟ ดี เอ เพื่อให้อนุมัติใช้วัคซีนตัวนี้เป็นกรณีฉุกเฉินในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับซึ่งจะเป็นวัคซีนต้านโควิดตัวที่สามที่สามารถใช้ได้ในประเทศสหรัฐ ที่เผชิญสถานการณ์แพร่ระบาดหนักของไวรัสโควิด สิบเก้า อยู่ในขณะนี้นั่นเอง หลังจากที่วัคซีนของบริษัท ไฟเซอร์ ไบโอเอ็นเทค และวัคซีนของโมเดอร์นาซึ่งมีประสิทธิผลในการป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ราว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นวัคซีนตัวที่สองนะครับที่ได้รับการอนุมัติให้ใช้ได้ในสหรัฐไปก่อนหน้านี้แล้วนั่นเองสำหรับวัคซีนป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า ของ เจ แอนด์ เจ นั้นใช้ในการป้องกันเพียงหนึ่งโดสเท่านั้นในขณะที่วัคซีนของไฟเซอร์และโมเดอร์นา ต้องใช้จำนวนสองโดสในระยะห่างที่ต่างกันไป และขณะที่วัคซีนของ เจ แอนด์ เจ สามารถเก็บได้นานถึงสามเดือนที่อุณหภูมิ สองถึงแปด องศาเซลเซียสหรืออุณหภูมิตู้เย็นปกติแต่วัคซีนของไฟเซอร์และโมเดอร์นาต้องเก็บไว้อุณหภูมิที่เย็นจัดถึงติดลบ เจ็ดสิบ องศาเซลเซียสและติดลบ ยี่สิบ องศาเซลเซียสตามลำดับซึ่ง เจ แอนด์ เจ ก็ระบุอีกว่าหากวัคซีนตัวนี้ผ่านการรับรองแล้วบริษัทจะสามารถจัดส่งวัคซีนในสหรัฐให้ได้ร้อยล้านโดสนะครับภายในเดือนมิถุนาปีนี้ เอ เอฟ พี ระบุว่าการทดลองวัคซีนในเฟสสามของ เจ แอนด์ เจ ซึ่งทำให้แปดประเทศมีอาสาสมัครเข้าร่วม สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม คนในจำนวนนี้ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปส่วนการทดลองในสหรัฐมีอาสาสมัครเข้าร่วม หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยสอง คนส่วนในลาตินอเมริกา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้า คนและแอฟริกาใต้ หกพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า คน ประสิทธิผลจากการทดลองนี้นะฮะทางคลินิกที่ได้มีความแตกต่างกันไปในแต่ภูมิภาคซึ่งเป็นการเน้นย้ำให้เห็นถึงความน่ากลัวที่มีมากขึ้นของไวรัสกลายพันธุ์นั่นเองครับผมก่อนนี้นะครับเริ่มจะมีข่าวดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะสำหรับวัคซีนหลายๆตัวที่สหรัฐอเมริกาได้ค้นคิดและผลิตและอีกหลายๆประเทศด้วยกันฮะให้ความร่วมมือที่รีบผลิตวัคซีนมาจำกัดไวรัสตัวนี้ให้ได้โดยเร็วที่สุดก่อนที่มันจะกลายพันธุ์นะครับไปเป็นสายพันธุ์อื่นและมันจะจำกัดยากและมันจะป้องกันยากวัคซีนตัวนี้ก็อาจจะไม่ได้ผลอีกต่อไปซึ่งก็ต้องมานั่งเข้าสู่วิจัยวิทยาศาสตร์คำนวณวัคซีนกันใหม่อีกทีนะฮะขอเอาใจช่วยนะครับคนที่ผลิตวัคซีนทุกคนเลยทุกประเทศนะครับนี่นะครับข่าวสารดีๆที่เอามาฝากพี่น้องทุกท่านเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกด subscribe หรือกดกระดิ่งการแจ้งเตือนนะครับและกดติดตาม ท่านจะไม่พลาดข่าวสารดีๆสาระบันเทิงข่าวเด่นข่าวดังแน่นอนจากช่องเราตูเคนเซอร์กูดครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านสวัสดีครับ